เราคุยกันมาสักพักแล้วว่านักเรียนคนหนึ่งในประเทศนี้ต้องแบกสิ่งของอะไรไปที่โรงเรียนบ้างและสิ่งของเหล่านั้นมันสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาอะไรเกี่ยวกับการศึกษาไทยแต่ทุกท่านทราบไหมครับว่าอะไร คือสิ่งที่นักเรียนเราต้องแบกหนักที่สุด ในมุมมองของผมนะครับสิ่งที่นักเรียนไทยต้องแบกหนักที่สุดคือความคาดหวังครับ ประเทศเราคาดหวังทุกสิ่งทุกอย่างจากเด็กและเยาวชนแต่ไม่มีระบบที่สนับสนุนให้เขาเดินตามความฝันได้ สังคมเราคาดหวังให้เด็กต้องเรียนหนักจบมามีงานทำแต่เรามีระบบการศึกษาที่ไม่ได้สอนในสิ่งที่เขาสามารถนำไปใช้ได้สังคมเราคาดหวังให้เด็กคนหนึ่ง ต้องไปโรงเรียนทุกวันต้องตั้งใจเรียนในทุกคาบเรียนแต่เรากำลังบีบผู้ปกครองต้องกู้หนี้ยืมสินเพื่อสามารถส่งลูกไปเรียนที่ดีๆได้สังคมเราคาดหวังให้เด็กกล้าคิดกล้าแสดงออกกล้าตั้งคำถาม แต่เรามักไม่ชอบฟังความเห็นเขาเรามักไม่ปล่อยให้เขาได้เป็นตัวของตัวเอง สังคมเราคาดหวังให้เด็กนั้นต้องมีไฟในการเรียนรู้แต่เรากลับทำให้การเรียนนั้นเต็มไปด้วยความเครียดและแรงกดดัน ดังนั้นครับผมและพรรคประชาชนตั้งเป้าหมาย ว่าเราจะทำให้เด็กและเยาวชนในประเทศนี้ ไม่ต้องแบกความคาดหวังโดยไม่มีกลไกสนับสนุนจากภาครัฐอีกต่อไปครับแต่ที่ผ่านมาการเมืองแบบเดิมแก้ไขปัญหาการศึกษาไม่ได้เพราะการแก้ไขปัญหาการศึกษาไม่ได้ตอบสนองต่อผลประโยชน์ของผู้เล่นในระบบการเมืองแบบเดิมการยกระดับการเรียนการสอนในห้องเรียนมันไม่ได้เห็นผลเร็วเท่ากับการแจกเงินหรือการซ่อมถนนการเพิ่มเงินอุดหนุนให้กับนักเรียน มันไม่ได้มีตังทอนเหมือนกับการก่อสร้างอาคารสำนักงานหรือการสร้างแอปที่ซ้ำซ้อนและการคืนครูให้ห้องเรียนให้คุณครูมีสมาธิมีเวลากับการสอนมันสวนทางกับความต้องการของผู้มีอำนาจในการเมืองแบบเดิมที่ต้องการเอาครูมาใช้เป็นแรงงานฟรีมาเป็นไม้ประดับเพื่อแสดงอำนาจในกิจกรรมที่ถูกจัดขึ้นเพื่อตอบสนองผลประโยชน์ทางการเมืองของตนเองดังนั้นครับ วันนี้เราเลยเห็นว่าพอการเลือกตั้งเสร็จแล้ว วาระเกี่ยวกับอนาคตลูกหลานเราก็จะถูกปัดไปเป็นวาระท้ายๆกระทรวงศึกษาธิการก็ไม่เคยเป็นกระทรวงที่พรรคต่างๆมาแย่งกันขอบริหารตอนเจรจากันในการจัดตั้งรัฐบาลวันนี้ครับ ผมและพรรคประชาชนจึงมายืนอยู่ตรงนี้เพื่อประกาศกับพ่อแม่พี่น้องว่าเราให้ความสำคัญกับการศึกษาแน่นอน เพราะเราพรรคประชาชนไม่ได้ต้องการชนะเลือกตั้งเพียงแค่จะมีอำนาจแต่เราต้องการชนะเลือกตั้งเพื่อนำอำนาจที่พี่น้องประชาชนมอบให้ไปใช้เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ และถ้าประเทศไทยจะเปลี่ยนการศึกษาก็ต้องเปลี่ยนแต่การเปลี่ยนแปลงนี้จะต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เอาประโยชน์ของผู้เรียนเป็นศูนย์กลางผมเข้าใจดี ว่าหากพวกเราทำภารกิจนี้สำเร็จ คนที่จะได้ประโยชน์สูงสุดจากสิ่งนี้ อาจจะเป็นคนที่ ยังไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง อาจจะเป็นคนที่ยังไม่ได้ลืมตามาบนโลกใบนี้ด้วยซ้ำแต่ผมเชื่อครับ ว่าพวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ด้วยกันในที่นี้ พร้อมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูกหลานของประเทศ เพราะถ้าชาติคือประชาชน เด็กและเยาวชนทุกคนก็คือลูกหลานของพวกเราทุกคนครับ ดังนั้น 8 กุมภาพันธ์นี้ครับ กาเพื่อเปลี่ยนการศึกษาไทยให้มีความหมายและมีความสุข กาเพื่อลูกหลานเราครับ ลูกหลานเรา ที่อาจจะยังไม่ได้มีโอกาสในการเดินเข้าคูหาและไปกากบาทด้วยตนเอง แต่จะต้องอยู่กับการตัดสินใจและกากบาทของพวกเราทุกคนไปอีกนาน